สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับอ่าหมอลำเทิง พาท่านผู้ชม มาในงานผูกแขนลูกสาวอังศุมาลินก้อนคำ รับปริญญาก็เลย เอ่อเอาเครื่องเสียงมาพร้อมกับ เอ่ออ้ายเพิ่นมาเล่นพิณสู่ฟังนะครับนิดนึง ราคา อ่ามื้อนี้นะครับสำหรับ งานมื้อนี้ก็ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องมาผูกแขนต้อนรับบัณฑิตใหม่นะครับ ก็ขึ้นสโลแกน จบได้เพราะ ขายแพะส่งเรียนวาซานเพิ่นว่านะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิง ไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมไปดู
ชาของผมอีกคนหนึ่ง ที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการเรียนนะครับก็ถือว่าเฮาต้องก้าวไปในข้างหน้าครับเฮาบ่หยุดอยู่กับที่นะครับดีใจครับ น้องกำลงกับลูกกับหลานเฮาที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับจบปริญญาตรีนะครับเกี่ยวกับ การเรียนนะครับ ถือว่าดีนะครับการเรียนนะครับอนาคตเฮาข้างหน้าเฮาก็ต้องเดินก้าวไป นะครับในส่วนที่เฮาจะเหตุการณ์เหตุงานนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับก็ดีใจหลายนะครับ อ่าในเถียงก็คืออีกผู้หนึ่งครับว่าเป็นผู้อื่นนะครับอ้ายชายกับของนะครับอยู่ร่วมกันมาตลอดสจคือกันนะครับอยู่ร่วมกันมานะครับน้องนงกับอ่าปรึกษาหารือกันยังคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานกันต่างๆนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับ ดีใจหลายนะครับอ่าน้องนงเพิ่นได้จบ ป.ตรีแล้วเนาะ นะครับถือว่าเป็นอ่าก้าวสำคัญนะครับที่เขาจะเดินไปข้างหน้ามื้อนี้ก็ดีใจหลายๆสุขพี่น้องเฮาทุกคนครับที่เดินทางมาในมื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องเอมเฮานะครับซึ่งเพิ่นได้จบ การศึกษาขั้นสูงสุดนะครับมื้อนี้ก็ ขออวยพรให้จงสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆนะครับซึ่งผมอยู่เป็นผู้บังคับบัญชาก็จะดูแลครับเบิ่งการงานไปเรื่อยๆเบิ่งกันครับเบิ่งกันแย่งกันนะครับขอบคุณครับ
อบตบ้านหนองเงินห้อยของเฮาเนาะค่ะนาเทียนนะคะผู้รักผู้ใหญ่นี่แล้ว นะคะอีกผู้หนึงแล้วกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองเงินห้อยเนาะค่ะมื้อนี้ตรงทิพย์จินตเวชนะคะลูกสาวพ่อตุลจินตเวชแม่น้อยอรนุชจินตเวชนะคะมาแสดงความดีใจกับเสี่ยวได้ในหมู่ฮัก <laughs> หูจักกันมาตั้งแต่เด็กน้อยเนาะค่ะนาเทียนนะคะก็ถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งนะคะตั้งแต่สมัยพ่อตุลยังอยู่เนาะค่ะอยู่ด้วยกันมาตลอดบ่ว่าสิทุกข์บ่ว่าสิสุขนะคะเอ็มก็ถือว่าเป็นหมู่อีกผู้หนึ่งนะคะอยู่นำกันมาตั้งแต่เด็กน้อยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีนะคะของเอ็มนะคะ นึกว่าสิแต่งงาน <laughs> อีกรอบ มีผูกแขนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีของเอ็มเนาะค่ะตั้งใจเฮียนบิวกับเบิ้งติดตามเอ็มอยู่ใน Facebook มาตลอดเนาะค่ะบางเทื่อก็พ้อกันเพราะว่าเอ็มก็ติดงานแน่บิวก็ติดงานแน่นะคะก็ติดตามกันใน Facebook ก็เห็นหมู่นี่มีความตั้งใจเห็นว่าเฮียนจบปริญญาตรีนี่สองปีเนาะ บิวว่าจบแบบไวเลยแบบเก่ง ถ้าเกิดสองปีนี่ตอนนี้ยังว่าท่านอยู่ใส่ละบิวก็ได้ <laughs> บิวเรียนจบเดี๋ยวก็สี่ปีครึ่งพุ่นเนี่ยค่ะค่ะมาเมื่อนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมือดีก็ดีใจน้ำมูเนาะค่ะดีใจน้ำนาเทียนและก็ครอบครัวของทางนาเทียนทุกคนเนาะค่ะจังใดแล้วนะคะการเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันยังห่างกันคือเก่าถึงตอนนี้เอ็มก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะตอนนี้บิวก็กำลังนี่ละกำลังจะเป็นผู้แทนราษฎรต่อไปต่อไปก็จะมีหมู่เป็นสส <laughs> นาเทียนค่ะ <laughs> นาเทียนนี่แล้วก็จะมีนี่ละค่ะมีลูกมีหลานเป็นสสก็ฝากท่านนายกเนาะค่ะ เบิ่งแย่งหมู่ของบิวนำอีกผู้หนึ่ง <laughs> ค่ะจังใดแล้วนะคะมาเที่ยวนี้มามื้อนี้ก็ถือว่าแสดงความดีใจนะคะกับครอบครัวของนาเทียนครอบครัวของเอ็มนำเด้อค่ะดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังท่านสจประภัสภาพันธ์ ร้องเพลงให้ท่านพี่น้องได้ฟังกันละกา ต่อไปด้วยหลานสาวครับโยโกะนะครับฟังครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ครับวันนี้ น้องเอ็มมาเอาวัดมือนะครับครับตอนนี้ พี่น้องนะครับหมู่พวกอ้ายไส้ นะครับเพื่อจะแวะมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับน้องเอ็มที่ต่อสู้จนสำเร็จนะครับถึงวันนี้นะครับ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวหม่น ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง พอฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ครับวันนี้ก็ถือว่าครับเป็นมือ วันหยุดวันหยุดสบายๆเนาะครับเนาะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้
เป็นสัญญาณว่าฮักเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบ ความสัวที่เขาได้ทำ ที่ต่อจนลุกเป็นไฟ ย้อนน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐาน ย้อนความมีแหง บ่แบ่งนั่นละปานิทัน มีพวกกันยังสัวใด จังใดก็หนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงา กะทั้งว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ หลักฐานแค่มาก็เห็น สิหลีกเว้นทางใดน้อพี่โอ้ยสิหลีกเว้นทางใดน้อแม่พอโตเป็นเป็นแท้แท้ๆเพิ่นมาแล้วเอาเรื่องเอา อุกอ่างเอาสิรถเสียจังใดบาปบุญอยู่ออนไลน์สั่งไว้แท้นอนนี้ แก้โตไปติดตอนแก้ผ้าเขาสิฆ่าเฮาทิมแม่นสันน้อง เหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกละน้องจังใดน้องก็ยอมทุกประการ ทันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับหน้าสงสารมากกว่าสู่เอากับดวงใจความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจตอบไปว่า มา สิริ โอ้ถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีนอคงสิบ่พบพ่อจังสิดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายทั้งที่อายเฮ็ดนี่ก็ปล่อยดากินสุราเมาพีบ่ไหวเป็นแต่ละวันเป็นอายนั้นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องเลยขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยกับคนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว สิได้มีแนวจะแจ้งกับเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากอีหลี กะน้องมันเขี้ยวน้องมันสัวมันบ่ดีได้ปืนมาพี่อย่าไปเขา มาขาน้องนี่อย่าไป เขา เอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดย้ำมันตัวเขา ยอมยอมเจ้า ยอมยอมเจ้าพี่หาพี่ทางใจน้องผิดที่ใจกับ ชาย ที่บ่เป็นน้ำคนแพ้